อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ขอเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการบูรณะโบสถ์วัดจังกระดานให้แล้วเสร็จกำหนดการทอดถวายในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดจังกระดาน ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษเนื่องในงานกิจกรรมประจำปีของวัดจังกระดาน พิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และขอเชิญร่วมบวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ภาวนาจิต ฟังพระธรรมเทศนาโดยพระม